ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมนั้นก็ได้เดินทางด้วยแพสุดเจ๋งของเราไปยังเกาะต่างๆ และเรานั้นก็ได้ฟาร์มของมากมาย รวมถึงการทำชั้นที่สองของแพเราด้วย และในคลิปนี้ผมก็จะลองจับสัตว์กันดูบ้างนะครับ ว่าเราจะจับมันได้หรือเปล่าครับเนี่ย และถ้าพร้อมที่จะลุยกันแล้ว ก็จัดไปเลย เริ่มคลิปมาเราก็จะอยู่ในวันที่ สี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังติดอยู่ที่เกาะร้ายๆแห่งหนึ่ง และผมนั้นก็อยากที่จะหาปลาปักเป้า เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบของมันมาทำแหดักสัตว์นะครับทำให้ผมได้ลงไปดำผุดดำว่ายในน้ำกันเลย ผมนั้นก็ได้ดำน้ำหามันรอบๆเกาะนี้ แต่ไม่ว่าจะหามันยังไงเราก็ยังหาไม่เจอเลยล่ะครับ ผมก็เลยเอาเวลาที่เรากำลังหาปลาไปเก็บของต่างๆในทะเลไปด้วย แต่แล้วพอเราดำมาที่หลังเกาะเราก็ได้เจอกับเจ้าปลาปักเป้าเข้าให้ ผมก็เลยจัดการยิงกระหน่ำใส่มัน และมันก็ขีดไปไหนที่สุดเลยล่ะครับ จากนั้นผมก็รีบเก็บของในตัวมันทันที แต่พอเราดำน้ำมาอีกครั้ง เราก็ใจเอกับมันเข้าให้อีกตัวเลย แม่พอเจอก็เจอแบบสองตัวรวดเลยนะครับเนี่ย ผมนั้นก็ได้จัดการยิงธนูใส่มันเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเราเข้าใกล้มันมากเกินไปเจ้าปลาหน้าตูตัวนี้มันก็จะระเบิดนะครับ และเราก็สามารถจัดการมันจนขีดไปอีกตัว จนเรานั้นได้ของที่ต้องการมาแล้ว ผมก็ได้รีบกลับมาที่แพและจัดการเอาพิษของปลาปักกระปูตัวนั้นไปหลอมเลย และในระหว่างที่เราหลอม ผมก็ได้เตรียมคอกสัตว์สักหน่อยทำให้พี่แกได้ใช้ค้อนต่อเติมแพของเราเข้าไป และได้สร้างคอกแบบงงๆจนเสร็จไปเลย คอกอะไรของมึงครับเนี่ย แต่เขาบอกเลยว่าคอกของเรามัน Amazing จริงกล่องแก้วมากเลยล่ะครับ และแล้วในตอนนี้เราก็สามารถคาบลูกปืนจับสัตว์มาได้แล้ว และเราก็พร้อมที่จะจับมันแล้วด้วย ว่าแล้วพี่แกก็ได้พาปืนนั้นออกไปในเกาะทันที ผมก็ได้วิ่งไปวิ่งมาเพื่อหาพวกแพะ และเมื่อเจอมันเราก็จัดการยิงมันเข้าให้เลย นี่แน่อีดัก และมันก็ทำให้เราสามารถจับแพะมาได้แล้วหนึ่งตัวท้วน ผมก็เลยแบกเจ้าแพะย่างกับปุยนุ่นวิ่งกลับมาที่แพของเราอย่างรวดเร็ว และได้เอามันมาใส่ในคอกที่เราเตรียมไว้เลยล่ะครับ แต่พอเราเอาแพะมาเท่านั้นแหละเจ้าปลวกทะเลมันก็จะมาแดกแพะของเราเลย อย่ามาสวะปามสัตว์เลี้ยงของฉันนะยะ และด้วยความที่เรากลัวว่าเจ้าแพะตัวนั้นจะโดนเจ้าปลวกทะเลแดก ผมก็เลยมาสร้างแพเพิ่มเข้าไป เพื่อกันเจ้าหลามจะมาถึงคอกของเราล่ะครับ จากนั้นผมก็ได้นึกขึ้นได้ ว่าเมื่อเราจับแพะแล้ว เรานั้นก็ต้องหาอาหารให้กับมันด้วย ผมก็เลยกลับเข้ามาในเกาะอีกครั้ง เพื่อที่เรานั้นจะมาหาดินกันสักหน่อยครับ และเราก็ได้มาเจอเข้ากับถ้ำถ้ำหนึ่งทำให้เราได้เข้าไปตักดินที่อยู่ในถ้ำมาจนเฮี้ยนเลยล่ะครับ จากนั้นผมก็ได้กลับมาอย่างโต๊ะครับ เพื่อเรียนรู้ดินที่เราหามาได้ จนเราสามารถคาบกระบะดินที่มันสามารถปลูกหญ้าให้เจ้าแพะตัวน้อยของเรากินได้แล้วล่ะครับ มึงจะไม่อดตายเลยนะเจ้าแพะ แล้วถ้าเราอยากให้หญ้าขึ้น ผมนั้นก็ต้องเอาน้ำมารดมันด้วย ดูท่าการเลี้ยงแพะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยจริงๆเนี่ย จากนั้นผมก็ได้เริ่มออกเดินทางไปยังเกาะต่อไป โดยตอนนี้เราก็ยังไม่มีเป้าหมายเลยนะครับ เอาแค่ว่าเดินทางไปทีละเกาะกันแล้วกันนะเนาะ และในคืนนั้นผมก็จัดการเก็บของและคราฟของอย่างโมมัน จนมาถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะน้อยๆเกาะต่อไปครับ ผมก็เลยขึ้นไปเก็บทรัพยากรทั้งหลายบนเกาะนั้น แต่ดูเหมือนว่าเกาะนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมาย เราก็เลยจัดการออกเดินทางกันต่อเลย และผ่านมาแค่แป๊บเดียว ผมก็ได้เดินทางมาถึงเกาะใหญ่เกาะต่อไป และเมื่อมาถึงเราก็เริ่มออกสำรวจมันทันที ซึ่งผมนั้นก็อยากที่จะได้ดินเพิ่ม เพื่อที่จะเอามันมาสร้างกระบะหญ้าให้เจ้าแพะอีกครับ แต่พอเราจะเก็บมันเท่านั้นแหละเจ้าหมูบ้ามันก็มาชนเราเลย ชนกูทำไมครับเนี่ย ผมนั้นก็พยายามสู้กับเจ้าหมูตัวนั้น แต่เรานั้นก็โดนรุมแล้วเว้ยทั้งเจ้านกปาหินใส่และเจ้าหมูตัวนั้นชนเข้าไปอีกทีจนเรานี่ขิดกันไปเลยล่ะครับเฮือตายโหงเลยผม จากนั้นเราก็ได้ตื่นขึ้นมาบนแพอีกครั้ง ผมก็ได้เข้าไปยังถ้ำนั้นอีกที และรอบนี้เราก็สามารถเก็บดินมาได้เยอะแยะเลยครับ พี่แกก็เลยรีบกลับมาที่แพและจัดการสร้างกระบะดินให้เจ้าแพเพิ่มเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้น้ำจืดของเรานั้นเริ่มขาดแคลนมากทำให้เราเริ่มสร้างเตาต้มน้ำเข้าไปอีก จนน้ำนั้นเริ่มมีเพียงพอให้กับแพของเรากันแล้วนะครับ เราก็ได้ฟาร์มฟาร์มของที่ลอยมากับทะเลต่อไปเรื่อยๆ และจัดการหลอมของต่างๆที่เราขุดมาได้จากทะเลเข้าไปด้วย และเราก็ได้ทำหน้าที่ของเจ้าของที่ดี นั่นก็คือเอาน้ำมารดให้กับกระบะหญ้าของเจ้าแพะเพื่อให้มันแดกหญ้าอย่างสบายใจเฉิบนะครับ มึงนี่ตัวภาระจริงๆเลย แต่แล้วผมก็คิดว่าคอกแพะที่เราทำไปก่อนหน้านี้มันก็มีขนาดใหญ่เกินไป เราก็เลยปรับเปลี่ยนคอกสักหน่อย เพื่อประหยัดพื้นที่ให้กับแพะของเรา
แคบๆกับพ่อนะน้องแพะตัวหน่อย
ผมก็ได้วิ่งเก็บของทั่วแพกันต่อไป และเราก็ได้มาย่างเนื้อสัตว์เอาไว้ เพื่อสำรองอาหารเอาไว้ด้วย และแล้วในตอนนี้เราก็สามารถคราฟขวดน้ำอันแรกในชีวิตของเรา
ได้แล้วครับ นี่ดิฉันมีขวดน้ำแล้วนะ
และผมก็ได้เอามันมาเรียนการ craft จนเราสามารถ craft ชุดดำน้ำได้แล้วนะครับแต่จู่ๆเราก็ต้องตกใจแล้วเว้ยเพราะว่าแถวๆเรือของเรามันมีปลาวาฬตัวใหญ่ยักษ์อยู่ด้วย
ดีนะไม่มาแท้เรือของเราเนี่ย
ผมนั้นก็ได้ลอง craft อุปกรณ์ดำน้ำดู ซึ่งมันก็น่าจะช่วยในการดำน้ำได้นานขึ้นไรอย่างนี้นะครับ และในระหว่างทางผมก็ได้ตกปลากันต่อไป เพื่อที่เอามันมาเป็นเหยื่อล่อของเจ้าปลวกทะเลกันสักหน่อยทำให้เราได้เหยื่อล่อหลามมาเยอะแยะเลย จากนั้นผมก็ได้ฟาร์มของและเรียนการ craft ต่อไปเรื่อยๆ และผมก็สามารถ craft เตาหลอมเพิ่มได้อีกหนึ่งอันด้วยนะครับ
ทีนี้แหละฉันจะคาบของให้หนุกเลยนี้
และแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มาถึง ผมก็ได้เดินทางมาถึงเกาะใหญ่เกาะต่อไป เราก็เลยรีบเก็บของต่างๆลงในกล่อง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มทรัพยากรได้เยอะแยะแน่นอน
บึดจำบึดเอาบึดจำบึด
และผมก็จัดการขุดกระหน่ำทั้งหินทั้งโคลน รวมถึงเก็บพวกสาหร่ายทะเลด้วย ซึ่งหลังจากที่เราใส่เครื่องช่วยดำน้ำเราก็สามารถดำน้ำได้นานขึ้นมากเลยล่ะครับ ผมก็จัดการเก็บทุกๆอย่างเท่าที่เก็บได้ แต่เมื่อเรามาที่น้ำตื้นๆ เจ้านกเกรียนมันก็มาโยนหินใส่เราด้วย
ในน้ำมึงยังเอากูอีกเหรอเนี่ย
และพอดำไปดำมาเราก็ได้เจอกับเจ้าปลาปากกระปูอีกครั้ง ผมก็ได้ยิงใส่มันฉึกฉักฉึกฉักได้เก็บตัวมันมาเลยครับ จากนั้นเมื่อของเราเต็มตัว ผมก็ได้กลับมาหลอมของตั้งไว้สักหน่อย และเราก็รีบกลับไปขุดกระหน่ำเหมือนเดิม ผมก็ได้ขุดไปขุดมาจนลืมดูหลอดอาหารของเรา และมันก็ทำให้เรานี่หิวกันอย่างแรง ผมก็เลยเดินกลับมาที่แพอย่างช้าๆ และก็หาอะไรรองท้องสักหน่อยด้วยล่ะครับ และจากที่เราฟาร์มของใต้ทะเลมานาน มันก็ทำให้ผมสามารถ craft โต๊ะเรดาร์และเสาอากาศได้แล้ว แต่เสาอากาศนั้นมันก็ต้องใช้ถึงสามเสา และวัสดุของเราตอนนี้มันก็ไม่เพียงพอ
ทำให้เราไม่สามารถใช้เรดาร์อันนั้นได้นะครับ ว่าแต่มันใช้ส้นตีนอะไรยังไงวะเนี่ย
ผมก็เลยกลับไปฟาร์มของอย่างเมามันกันอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ชวนทีมงานของเรามาเล่นเกมนี้ เพราะว่าเราต้องการหาคนช่วยฟาร์มอีกแรงนะครับ จากนั้นผมก็ได้สร้างอิฐขึ้นมาอีกหลาย ๆ อัน เพื่อที่จะ craft เตาหลอมเพิ่ม เพราะว่าของที่เราหลอมมันเริ่มไม่พอกันแล้ว ซึ่งผมก็ได้มอบหมายภารกิจให้กับเพื่อนของเรา
ว่าถ้าเจออะไรให้รีบเก็บกลับมาให้หมดเลยนะคะอีดอก
ส่วนเรานั้นก็ได้ดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมา เพื่อเก็บของใต้ทะเลกันต่อไป นกก็เจอหมูก็เจอไอชิบหายมาแล้ว มาแล้วอ้าวว้าวว้าวจารานิโม เจอรานิโมอย่าตามผมอย่าตามผมและผมก็ได้ขุดมันยาวมาถึงตอนกลางดึกและตอนนี้ทีมงานของเราก็มีถึงสามคนกันแล้วนะครับ
บอกเลยว่ามันแน่นอน
ตอนนี้เราก็มีอยู่สามคนแล้วนะครับอีเดี๋ยวเราก็จะออกไปล่าของกันอูกะอูกะ <laughs> ซึ่งต่อไปพวกพี่แกก็จะผัดมาช่วยเราฟาร์มกันอาจจะมีการขาดเกินเกินบ้างก็ขออภัยนะครับผมนั้นก็ได้มอบหมายหน้าที่กับทีมงานของเราไปฟาร์มของส่วนผมก็ได้ขายเครื่องยิงกับดักเพื่อที่จะไปจับพวกสัตว์มาเพิ่มและแล้วเราก็ได้เจอสัตว์ตัวใหม่ละครับแต่ด้วยความเบลอของเรา
พี่แกก็ยิงมันไม่โดนเลยอะไรกันครับเนี่ย
แถมวัสดุที่จะมาคราฟตาข่ายมันก็มีไม่พอด้วยนะครับ
ทำให้เราได้อดได้สัตว์เลี้ยงอีกตัวมาเลย
และในรุ่งเช้าของอีกวันเราก็ได้ล่อเจ้าปลวกทะเลเอาไว้ที่เรือและได้ลงมาใต้ทะเลเพื่อหาของสักหน่อยแต่ดูเหมือนว่าทรัพยากรของเกาะนี้มันก็หมดทำให้ผมกับเพื่อนๆได้หันใบเรือและออกทะเลกันไปอีกครั้งทันที
ไปหาเกาะต่อไปดีกว่าเนาะ
และในระหว่างทางผมก็ได้สอนเพื่อนให้รดน้ำหญ้าเพราะว่าเราจะมอบหมายให้พี่แกดูแลคอกแพะล่ะครับ
นี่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 ทำแบบนี้นะครับน้องบ่าว
และผมก็ได้ไปต่อเติมเรือเพิ่มและหลอมของจำเป็นที่ใช้ในการค้ากันต่อไปส่วนเพื่อนของเราอีกคนก็กำลังกระหน่ำกับการดักของกันเลย
สู้ๆนะเว้ยแก
โอลีอัมบาลู โอลูบาชิกาเอาเฮ้ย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 ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะน้อยๆอีกหนึ่งเกาะและเมื่อมาถึงผมก็จัดการลงไปขุดของทันทีขอบอกเลยนะครับว่าเกาะเล็กๆแบบนี้ของใต้ทะเลมันก็จะเยอะมากจนเรานี่ขุด
ไม่หวั่นไม่ไหวกันเลย
และเมื่อเราหาทรัพยากรของเกาะนี้ครบแล้วทีมงานของเราก็ได้ออกเดินทางกันต่อไปจนเราได้มาเจอเข้ากับแพร้ายๆลำหนึ่งและเพื่อนของเรามันก็รีบวิ่งไปเก็บของบนแพนั้นทันที
สุดยอดในการเสียสละเลยนี้
จากนั้นผมและทีมงานก็ได้ช่วยกันฟาร์มของจนมาถึงตอนเช้าและเราก็ได้มาเจอแพอีกอันล่ะครับแต่เพื่อนของเรามันก็รีบเกินทำให้พี่แกได้ว่ายน้ำไปเลย
มึงจะว่ายน้ำไปไม่ได้นะเว้ย
โอ้ยหลามคอม <laughs> โอ้ทำไมมึงไม่เลี้ยวเรือก่อนไปวะเฮ้ยและก็นั่นแหละครับพี่แกนี่เกือบโดนหลามแดกไปเลย
เกือบขิดแล้วไหมล่ะมึง
จากนั้นเราก็ได้มาถึงเกาะใหม่อีกหนึ่งเกาะผมและเพื่อนๆก็ได้แยกย้ายกันฟาร์มของทั้งบนบกและในน้ำ
จนเกาะนี้เฮี้ยนกันเลยทีเดียว
ซึ่งตอนนี้แพของเราก็ขาดแคลนไม้และพลาสติกมากทำให้เรานั้นต้องรีบเกี่ยวของเพื่อฟาร์มกันเลยและเพื่อนของเราก็ช่วยกันฟาร์มจนมาถึงรุ่งเช้าของอีกวันและเราก็ได้มาถึงเกาะใหญ่อีกหนึ่งเกาะอีกแล้วล่ะครับผมก็เลยออกไปจัดการเก็บของต่างๆบนเกาะและกลับมาหลอมของกันอย่างเมามันส่วนเพื่อนของเราก็ไปตัดไม้ที่สามารถตัดได้บนเกาะจนเกาะนี้เฮี้ยนกันเลยล่ะครับและแล้วผมกับเพื่อนก็เริ่มปฏิบัติการล่านกเพราะว่าผมนั้นอยากได้ขนของมันมาล่ะครับผมก็เลยพาธนูวิ่งไปวิ่งมากันทั่วเกาะแต่เจ้านกตัวนั้นมันก็บินเร็วซะเหลือเกิน
จนเรานั้นยิงมันยากมาก
ผมก็เลยวิ่งวิ่งจนมาถึงยอดสุดของเกาะนี้และที่นี่มันก็มีทรัพยากรอยู่มากพอสมควรผมและเพื่อนก็เลยรีบเก็บของที่นั่น
กันอย่างเร็วเลย
และจากนั้นผมก็ได้สู้กับเจ้านกอีกทีแต่แล้วเพื่อนของเราก็ได้เจอเข้ากับถ้ำลับอะไรบางอย่างที่เกาะนี้ผมก็เลยกระดึบกระดึบลงมาที่ด้านหลังของเกาะและก็ได้เจอเข้ากับถ้ำลับจริงๆด้วยซึ่งไอ้ถ้ำนี้มันก็มีทั้งดินทั้งเห็ด
เราก็เลยจัดการเก็บมาเม็ดเลยครับ
และพอเราออกมาจากถ้ำนั้นอีกทีฟ้ามันก็มืดไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมกับเพื่อนก็ได้ช่วยกันออกสำรวจกันต่อไป จนเราได้มาเจอเข้ากับโขดหินน่าสนใจแห่งหนึ่งผมก็เลยวิ่งวิ่งวนไปทั่วและเราก็ได้เจอเข้ากับถ้ำที่นั่นด้วยแถมในถ้ำแห่งนี้มันก็มีของต่างๆมากมายเลยผมก็เลยรีบเก็บเก็บของและกลับมาที่แพอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับและตอนนี้ของของเรามันก็เยอะเกินทำให้เรานี่ต้องสร้างกล่องเพิ่มกันเลยทีเดียวจากนั้นเมื่อเราจัดการอุปกรณ์บนแพของเราเสร็จเราก็ได้กลับมายังปฏิบัติการเดิมนั่นก็คือการล่าเจ้านกนั่นเองและผมก็ได้วิ่งเวียนวนและยิงเจ้านกตัวนั้นอย่างเมามันเลยล่ะครับ
มาแล้วมาแล้วมันมันไปเอาหินมาแล้วเอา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 เดี๋ยวกูตกน้ำเดี๋ยวเฮ้ยแต่เหมือนอ้าตายแล้วเดี๋ยวกูหิวน้ำอยู่
เออเออเออ
ตายแล้วมันตายแล้วเออเป็นไง
ไอ้นกมึงโอ้ดูดูดูหน้ามาดิ <laughs> และเมื่อมันตายเราก็รีบเก็บของในตัวของมันจนเราได้นกอยู่บนหัวของเราด้วย
เยดเดอร์เทซะไม่มีเลยอีดาก
แต่การล่าของเรามันก็ยังไม่จบแล้วเว้ยผมกับเพื่อนก็ได้กลับมาที่แพและช่วยกันล่าเจ้าปลวกทะเลกันต่อเลยผมก็ได้ว่ายน้ำตามมาและยิงกระหน่ำชึกชักชึกชักและเราก็สามารถฆ่ามาได้อีกตัวล่ะครับจากนั้นผมก็ได้เอาสมอขึ้นและเริ่มออกเดินทางไปยังเกาะต่อไปทันทีซึ่งหลังจากที่เราได้ขนนกนั้นมาแล้วมันก็ทำให้เราสามารถเรียนการ craft ได้มากขึ้นด้วยผมและเพื่อนก็ล่องแพหารักต่อไปเรื่อยๆและได้ฟาร์มของต่อไปไม่หยุดไม่หย่อนและตอนนี้ผมนั้นก็ได้รีบฟาร์มกระจกนะครับเพราะว่าเราจะเอามันมาสร้างเครื่องกรองน้ำแสงอาทิตย์นั่นเองและผมก็ได้ลอง craft เปลอันหนึ่งมาดูทำให้เรานี่นอนยาว
อย่างสบายใจเฉิบเลยนี้
น่าสบายใจเฉิบมันหลับด้วย หลับด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> จากนั้นเมื่อเราตื่นขึ้นมาผมก็ได้เจอข้ากับเกาะใหญ่ยักษ์อีกหนึ่งเกาะครับเรานั้นก็เลยจัดการเอาแพเข้าเทียบท่าและได้ออกสำรวจกันเหมือนเดิมเลยซึ่งถ้าภาคพื้นดินมันก็จะเป็นหน้าที่ของเพื่อนเราส่วนผมก็ไปรับหน้าที่ขุดของใต้ทะเลกันต่อนะครับผมก็ได้จัดการขุดกระหน่ำและฟาร์มไปจนมาถึงเช้าของอีกวันจนเรานี่มีของมากมายที่จะเอามาหลอมด้วยจากนั้นผมก็ได้สไลด์นอนกลับมายังแพและได้เอาของที่ได้มาไปหลอมทันทีและผมก็ได้คาบลูกปืนตาข่ายจับสัตว์อีกครั้งและคิดว่าจะไปจับสัตว์กันสักหน่อยนะครับแต่เจ้านกตัวนั้นมันก็มากวนส้นตีนเราอีกครั้งเลยแต่ทันใดนั้นเจ้าหมูมันก็มาเกรียนเราอีก
ทำให้เราจัดการมันไปอีกตัวทันที
เออ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแต่ดูเหมือนว่าไอ้หมูตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นและโหดขึ้นกว่าเดิมมากจนเราต้องใช้วิธียิงมันจากในน้ำจนมันนี่ตายห่าไปเลยล่ะครับ
แต่แล้วความบั๊กก็ได้เกิดขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเก็บของ เออและเมื่อเราเก็บเจ้าหมูตัวนั้นมาแล้วผมก็ได้เอาปืนตาข่ายวิ่งไปวิ่งมาเพื่อหาสัตว์กันสักหน่อยและที่ด้านบนมันก็มีเจ้าแพะวิ่งอยู่นะครับแต่มันนั้นก็วิ่งเร็วซะเหลือเกินจนกว่าที่เราจะจับมันได้
เรานี่ก็วิ่งกันอย่างอุตลุดเลยครับ
โอ้ยมึงจะอยู่นี่ <laughs> อยู่นิ่งไม่ได้เออหยุดก่อนเร็วอยู่นิ่งๆไปไหนแล้วโอ้วิ่งลงเร็วมาก หยุดก่อน นี่ ไปแล้วเมื่อเราได้มันมาแล้วผมก็ได้วิ่งตุ้มตาตุ้มตุยกลับมาที่แพทำให้ตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักที่แพถึงสองตัวกันเลยทีเดียว
อ้าวแจ่มแมวเลยจ้า
จากนั้นผมก็ได้มาคราฟกันต่อและดูเหมือนว่าตอนนี้เราก็มีวัสดุที่สามารถคราฟเสาอากาศเพิ่มได้และรอบนี้เรดาร์ของเรานั้นก็ติดแล้วล่ะครับแต่จอมันก็ขึ้นว่าสัญญาณของเรานั้นยังไม่แรงพอผมก็เลยรีบย้ายทั้งเสาทั้งเครื่องขึ้นมาที่ชั้นสองและเมื่อเปิดขึ้นมาอีกครั้งจอมันก็ได้บอกอีกแหละครับว่าเสาสัญญาณนั้นใกล้กันเกินไป เราก็เลยจัดการแยกเสาให้อยู่คนละทิศคนละทางกันและแล้วในที่สุดเราก็สามารถเปิดเรดาร์ได้แล้วล่ะครับ เฮ้อเปิดได้แล้วสักทีนะและในจอมันก็ได้ขึ้นจุดสีเขียวกับจุดสีฟ้าซึ่งไอ้จุดสีเขียวมันก็คือเกาะขนาดใหญ่ส่วนไอ้สีฟ้ามันก็คือบ้านกลางน้ำอะไรในแนวนี้นะครับผมก็เลยให้ต้นหนเรือของเรารีบเดินทางมายังจุดสีฟ้าเพื่อไปดูว่าที่นั่นมันเป็นอะไรยังไงนะครับจากนั้นเราก็ได้ผ่านมาถึงอีกวันผมและเพื่อนก็ยังมั่วๆกับการดูทิศของเรดาร์นั้นกันอยู่เลยแถมเจ้าเรดาร์นี้มันก็กินแบตซะเหลือเกินด้วยจนเรานี่คาเบ็ดไม่ทันกันเลยทีเดียวและแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งผมนั้นก็ได้ทำหน้าที่ค้นหาของในทะเลขุดกระหน่ำกันต่อไปซึ่งตอนนี้ผมก็อยากได้ทองแดงเพิ่มมากเพื่อที่จะเอามันมา craft แบตเตอรี่ของเราล่ะครับผมนั้นก็ได้ดำผุดดำว่ายและขึ้นมาหลอมของอยู่หลายๆรอบแต่พอดำๆไปเราก็ได้เจอว่าที่ใต้เกาะนั้นมันมีถ้ำซ่อนอยู่ด้วยล่ะครับผมก็เลยรีบเก็บของในถ้ำนั้นแล้วลองสำรวจดูแต่ดูเหมือนว่าที่นี่มันก็แค่ที่หลบภัยของใครบางคนเท่านั้นเองผมก็ได้กลับไปขุดต่อจนมาถึงตอนค่ำของวันนั้นและจากที่ผมฟาร์มของมานานมันก็ทำให้ผมสามารถสร้างที่กรองน้ำจากแสงอาทิตย์มาได้แล้วซึ่งมันก็สามารถกรองน้ำได้มากขึ้นและเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับและแล้วเราก็เพิ่งมารู้แล้วเว้ยว่าเราสามารถรีดนมแพะมาแดกได้ด้วย
นี่ไงนมแพะเออนม นมแพะจริงด้วยโอ้ซดซดซดนมแพะ ว้าวเราสามารถซดนมแพะได้ด้วยกึบแล้วก็แล้วก็แล้วก็ ชุดอ่า
ผมก็ได้สร้างเตาหลอมเพิ่มและจัดการหลอมทองแดงที่ได้มาจากนั้นเราก็ได้เดินทางไปยังเกาะต่อไปเลยครับและผมก็ได้คราฟแบตเตอรี่มาสำรองเอาไว้ด้วยจากนั้นเราก็ได้ย่างปลาเก็บของต่อเติมแพจนลากยาวมาถึงอีกวันและตอนนี้ดูเหมือนว่าเราสามารถหลอมของได้เร็วขึ้นจนวัตถุดิบที่เอามาหลอมนี้ไม่พอกันเลยและในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มอย่างเมามันทีมงานเกมของเราก็ได้เดินทางมาถึงแพยักษ์ลอยน้ำแล้วล่ะครับอ้าวทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยและเมื่อมาถึงทีมงานของเราทั้งสามคนก็แยกย้ายกันออกสำรวจเลยซึ่งแพยักษ์นี้มันก็มีของให้เราเก็บมากมายเลยนะครับและเราก็เก็บของจากที่นั่นมาทั้งหมดแต่เราก็เพิ่งมาเห็นล่ะครับว่ามันยังมีข้างบนอีกนี้ว่าผมก็เลยพยายามขึ้นไปด้านบนนั้นทำให้ผมกับเพื่อนได้หาทางขึ้นอยู่สักพักจนเราได้มาเจอวิธีขึ้นไปแล้วล่ะครับนั่นก็คือเราต้องต่อตัวเพื่อขึ้นไปผมและเพื่อนๆก็ช่วยกันต่อตัวจนขึ้นมาได้จากนั้นเราก็ได้ขึ้นมาบนห้องด้านบนสุดและเราก็ได้มาเจอเข้ากับแผนที่อะไรบางอย่างด้วยครับว่าแต่ยูโทเปียนี้มันคืออะไรกันครับเนี่ยผมกับเพื่อนก็ยืนงงๆกันอยู่สักพักและเราก็ได้เก็บของที่นั่นมาทั้งหมดและกลับมาที่แพอย่างรวดเร็วเพื่อออกเดินทางกันต่อเลยว่าแต่ก่อนนี้ในเรดาร์มันอยู่ไหนกันครับเนี่ยซึ่งในระหว่างทางเราก็ได้จัดสรรของในแพกันต่อไปทั้งรดน้ำหญ้าแพะต่อเติมแพของเราและเก็บของจากแหนะครับแต่ผมก็คิดว่าเราควรมีแหเยอะกว่านี้เข้าไปอีกพี่แกก็เลยเอาของมาจากกล่องและจัดการทุบพื้นของแพนั้นด้วยเพื่อที่เรานั้นจะใส่แหลงไปแทนส่วนเพื่อนของเราตอนนี้ก็ตกปลากันอย่างสบายใจเฉิบเลยล่ะครับอาดิฉันขอตกด้วยแล้วกันนะแต่เมื่อเราตกตกไปเราก็ได้แมวนำโชคมาอีกตัวแล้วครับผมก็เลยเอามันมาตั้งไว้กับของนำโชคตัวอื่นเลยและแล้วในเรดาร์ตอนนี้มันก็ใกล้จะถึงเกาะต่อไปเข้าไปเต็มทีแต่ก่อนที่เราจะถึงเกาะนั้นผมก็ได้มาแวะที่เกาะร้ายๆเกาะหนึ่งทำให้ทีมงานของเราได้ขึ้นไปเก็บของบนเกาะนั้นทันทีส่วนผมก็ได้ออกล่าของใต้ทะเลกันต่อไป รวมถึงล่าเจ้าปลวกทะเลด้วยนะครับผมก็ได้ใช้ธนูยิงใส่เจ้าหลามอย่างเมามันจนเจ้าหลามตัวนั้นแตกไปอีกหนึ่งตัวและมันก็ทำให้เราขุดของใต้เกาะนี้กันอย่างสบายใจเลยเฮ้ยว่าแต่ฝนตกในน้ำได้ไงวะเนี่ยผมก็จัดการขุดขุดแล้วก็ขุดจนได้ของมามากมายแต่แล้วในตอนที่เราขุดอย่างสบายใจเจ้าปลวกทะเลอีกตัวมันก็มาไทเราอีกแล้วละบอยทำไมมึงเกิดใหม่เร็วจังเลยครับเนี่ยผมก็เลยรีบกลับขึ้นมาบนแพและได้เดินทางไปยังเกาะใหญ่ตามเรดาร์นั้นกันเลยและไม่ช้าไม่นานทีมงานเกมของเราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะนั้นผมก็เลยรีบส่งทีมงานขึ้นไปตัดไม้บนเกาะเพราะว่าตอนนี้แพของเราขาดแคลนไม้อย่างแรงเลยครับส่วนผมก็รับหน้าที่เป็นคนหาของใต้ทะเลกันต่อไปซึ่งรอบๆที่เกาะนี้มันก็มีของมากมายเลยครับและเมื่อดำไปดำมาเราก็ได้มาเจอกับปลาปักกระปูอีกตัวด้วยนะครับและเมื่อของในตัวของเราเต็มเราก็ได้วิ่งกลับมาที่แพเพื่อลองของกันต่อไปและเพื่อนของเราก็ได้รายงานครับว่าบนเกาะนี้ไม้มันเฮี้ยนไปทั้งเกาะแล้วนะครับพี่นั่นก็เพราะว่าพี่แกจัดการถางป่าไปทั้งเกาะเลยล่ะครับทำให้เราและทีมงานได้เดินทางไปยังเกาะต่อไปกันเลยและในรุ่งเช้าของอีกวันผมก็ได้เดินทางมาถึงเกาะร้ายๆเกาะต่อไปและก็เหมือนเดิมแหละครับนั่นก็คือเราก็ได้ขุดของใต้ทะเลกันอย่างเมามันและเพื่อนของเราก็ขึ้นไปฟันต้นไม้อย่างกระหน่ำด้วยแต่แล้วเราก็ได้มาเจอเข้ากับอะไรบางอย่างแล้วเว้ยนั่นก็คือแมงกะพรุนสีฟ้านั่นเองอ้าวสวยงามจากนั้นเรากับเพื่อนก็ปฏิบัติการล่าเจ้าหลามกันอีกและมันก็ตายโหงก้องคงไปเหมือนเดิมเลยและแล้วเพื่อนของเราก็ได้คาบของอะไรบางอย่างมาให้กับเรานั่นก็คือกล้องส่องทางไกลนั่นเองว่าแต่พี่แกส่องอะไรกันครับเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมและเพื่อนๆก็ต้องย้ายของในแพกันสักนิดหน่อยเพราะว่าแพของเรานั้นเริ่มที่จะรกมากขึ้นผมก็เลยอยากให้มันเป็นระเบียบอะไรงี้จากนั้นผมก็ได้เดินทางตามเรดาร์จนมาถึงเกาะใหญ่อีกหนึ่งเกาะทำให้ผมและทีมงานได้เริ่มออกสำรวจเกาะนั้นกันเลยผมก็ได้วิ่งวิ่งขึ้นมาบนเกาะเพื่อฟาร์มไม้แต่เจ้าหมูหน้าส้นตีนก็วิ่งตามมาเราจนผมไม่ต้องวิ่งหนีกลับมาบนแพกันเลยเดี๋ยวกูจะตายเอานะจากนั้นผมก็ได้ดำน้ำเพื่อฟาร์มของกันต่อไปและได้กลับมาต่อเรือจนมาถึงรุ่งเช้าของอีกวันเลยครับและขอบอกเลยว่าคนในแพของเราตอนนี้นี่โคตรดีเลยอะไม่ได้นอนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ยเนื่องก็เพราะว่าเราใช้พลังใบนั่นเองจากนั้นแพพลังเกียนก็ได้ออกเดินทางกันต่อไปและผมก็ได้จัดการของในกล่องต่อเติมแพและย้ายของให้เข้าที่ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าการจัดของนี่แหละมันเสียเวลาในการล่องแพของเรามากเลยครับผมนั้นก็ได้ตามเก็บเกี่ยวของที่ลอยมากับน้ำจนตอนนี้เราสามารถฟาร์มไม้ได้เยอะขึ้นมากและในคืนนั้นผมก็ได้มาถึงเกาะเล็กๆอีกหนึ่งเกาะและตอนนี้ผมก็อยู่ในแพคนเดียวนะครับผมก็เลยใช้เวลาทั้งคืนโซเดมาคอมขุดกระหน่ำกันอย่างเมามันเลยและแล้วเพื่อนของเราก็ได้โผล่มาแล้วแต่การเก็บทรัพยากรบนเกาะนี้มันก็ยังไม่เสร็จเราก็เลยดำผุดดำว่ายลงไปอีกครั้งและแต่แถวเกาะนั้นผมก็ได้เจอข้าวกับกล่องเข้าให้ด้วยจนเมื่อผมเก็บทรัพยากรจนเสร็จเราก็ได้กลับมาสร้างแพของเราให้กว้างขึ้นไปอีกเลยแต่เจ้าพวกทะเลหน้าสตินมันก็ไม่แดกเรือเราอีกแล้วจากนั้นเราก็ได้เดินทางกันต่อไปและเราก็มีเป้าหมายเพื่อไปยังเกาะใหญ่ที่อยู่ในเรดาร์นะครับและในระหว่างทางเราก็จัดการต่อเติมเรือต่อไปเรื่อยๆและผมก็คิดว่าเราน่าจะสร้างแพของเราให้สูงขึ้นไปอีกเอาไว้สักสามชั้นกันเลยผมก็เลยรับหน้าที่เป็นสถาปนิกจัดการออกแบบและสร้างมันอย่างเมามันและเมื่อสร้างไปสร้างมาเราก็ได้เห็นเกาะใหญ่ยักษ์เกาะต่อไปแล้วนะครับโอ้โหโคตรใหญ่โตเลยมึงแต่เมื่อเราสร้างชั้นสามต่อไป วัสดุของเราก็หมดละครับจากนั้นเมื่อมาถึงเกาะไม้ผมก็ได้ใช้ปืนจับสัตว์และจับเจ้าไดโนเสาร์ทะเลมาได้ตัวหนึ่งจากนั้นผมก็ได้วิ่งหากรรไกรแต่มันอยู่ในกล่องไหนล่ะครับเนี่ยและเมื่อเจอแล้วผมก็ได้มาตัดขนเจ้าตัวนั้นและเมื่อได้ขนมาแล้วผมก็จัดการเรียงในโต๊ะครับจนเรามีของใหม่ๆให้ craft ไปเต็มเลยอ้าวดีๆจากนั้นผมก็ได้วิ่งไปยังเกาะนั้นอีกครั้งเพื่อที่หาจับสัตว์เพิ่มสักหน่อยนะครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งหยุดอย่าวิ่งไม่โดด ปึ๊บ
นั่นไง ไอ้เหี้ยและเมื่อพลาดแล้วผมก็ไม่มีวัสดุที่จะทำลูกกระสุนจับสัตว์เพิ่มทำให้เราได้อดได้สัตว์มาเลี้ยงอีกตัวเลยและแล้วเราก็ได้ craft สิ่งที่เราควร craft มานานแล้วนั่นก็คือโต๊ะปรุงอาหารนั่นเองที่เราสามารถเอาสูตรอาหารที่เราหาได้มาแปะและปรุงอาหารอร่อยๆขึ้นมาได้นะครับแต่ถามว่าจะมีใครมากินไหมบอกเลยว่าฮือจากนั้นทีมงานเกรียนก็ได้เดินทางไปยังเกาะต่อไปและเราก็ได้เริ่มสร้างชั้นที่สามของแพกันต่อเลยครับแต่แล้วเราก็หิวแล้วเว้ยและเตาปิ้งอาหารของเรามันก็ย่างไม่ทันผมก็เลยจัดการสร้างเตาปิ้งอันใหม่เพิ่มมาทันทีจากนั้นเมื่อเรากินจนอิ่มผมก็ได้กลับมาสร้างชั้นที่สามของแพกันต่อไปจนไม้ที่เราได้ฟาร์มไว้นี่หมดกันเลยทีเดียวและผมก็ได้สร้างเครื่องกรองน้ำจากแสงอาทิตย์เพิ่มเพราะว่าตอนนี้มันไม่พอคนในแพของเราแล้วล่ะครับและเราก็ได้เก็บของในต่อเติมแพต่อไปเรื่อยๆจนเราได้มาเจอเข้ากับเกาะน้อยๆอีกหนึ่งเกาะเราก็เลยรีบซิ่งไปเก็บของโดยที่ไม่สนใจเลยว่าเจ้าพวกทะเลมันจะกัดตูดเราหรือเปล่าเนี่ยและเจ้าหลามมันก็ได้กัดเราจนเรานี่ตุยเย่ไปเลยล่ะครับและเราก็ได้เดินทางกันต่อและผมก็รับหน้าที่เป็นชาวประมงหาปลากันอีกแล้ววันนี้และพี่แกก็ได้ตกปลาอยู่แบบนั้นจนมาถึงตอนค่ำและเราก็ได้เสบียงมามากพอสมควรเลยจนในกลางดึกของคืนนั้นเราก็ได้มาเจอเกาะใหญ่ๆอีกหนึ่งเกาะผมก็เลยรีบซิ่งออกไปสำรวจเกาะนั้นทันทีและเกาะนี้เราก็ได้เจอกับซากของต่างๆที่ดูเหมือนว่ามีคนอยู่บนเกาะนี้ด้วยนะครับและแล้วเราก็ได้มาถึงวันที่หกสิบผมนั้นก็ได้เก็บทรัพยากรบนเกาะนี้กันต่อไปและในคลิปนี้เราก็สามารถฟาร์มของได้เยอะขึ้นและเร็วขึ้นกว่าเดิมมากเพราะว่าเรามีทีมงานมาช่วยฟาร์มเพิ่มขึ้นนะครับและขอฝากทุกคนติดตามซีรีส์นี้ในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะครับว่าเราจะไปมันกันที่ไหนกันต่ออีกและในคลิปนี้ทีมงานเกมของเราก็ขอลาไปก่อนนะสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บๆ